สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีแมวบองโปนกุกรุบคเนียบัตหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับผม วันนี้ มีข่าวร้ายมาบอกพี่น้องนะครับเนาะพ่อเฒ่าหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง ที่อยู่ อำเภอพนมไพรนะครับผมบ้านขะยอมนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ด เสียชีวิตครับผมพี่น้องเพิ่นได้เสียแล้วเนาะครับเนาะ ได้หมดลมแล้ว เมื่อวันที่4พี่น้องวันที่4ช่วงเช้าลุงทั้งบ้านก็โทรมานะครับน้องทั้งกรุงเทพก็โทรมานะครับผมบอกว่า พอเสียแล้วเด้อ โอ้โห ใจนี่ลงอยู่ตะตุ่มเลยพี่น้องพ่อเฒ่านะครับ เพราะว่า โทรคุยกันทางโทรศัพท์ทางไลน์บ่อยๆนะพี่น้องบ่อยๆครั้งเพิ่นก็บอกให้ฟ้าวกลับมาเบิ่งใจพ่อเนี่ย ก็บ่ได้ลงไปเนาะพี่น้องโดยการที่เฮาก็ ยัง อีหยังอีกมากมายนะพี่น้องทั้งหนี้สินเงินทองทั้งหลายนะครับทั้งบ้านก็เคยคุยกับเพิ่นว่าสิกลับไปสิไปเฮ็ดเรือนหลังใหม่ให้เพิ่นนะครับผม ให้เพิ่นได้อยู่หลังใหม่ก็ ยังบ่ได้อยู่เลยพี่น้อง ท่านก็เสียไปโดยโรคชราแล้วพี่น้องอายุ พ่อเฒ่าก็85แล้วนะครับผมเพิ่นก็ กินบ่ค่อยได้นะครับเนาะช่วงหลังๆแม่บ้านก็ฮ้องไห้ตาตูบตาบวมมัดมือมัดคืนอยู่พี่น้อง ก่อนเพิ่นสิเสียก็ฝันนะพี่น้องหนุ่มสุรินทร์ก็ฝันว่าสร้อยขาดนะครับ ถึงยามมื้อเช้าก็เฝ้าสวดมนต์พี่น้องว่าอย่าให้มีไผเป็นหยังเด้อว่าเพราะว่า ฝันจังซี่มันก็บ่ค่อยดีนะพี่น้องเนาะ สร้อยขาดบัดนี้แม่บ้านมาทำงาน ก่อนเพิ่นสิเสียนะครับมีกามาฮ้องอยู่อ้อมโรงแรมนะพี่น้อง หนุ่มสุรินทร์ก็ว่าเอ๊ะ มันอยู่เกาหลีหลายปีแล้วบ่มีนะกาเพิ่นก็เพิ่นเห็นก็ฮ้องอีหลีนะพี่น้องก็เป็นลางที่บ่ดีนะครับเนาะ ก็ขอให้คุณพ่อนะครับคุณพ่อสุทธี สัตนันท์นะครับอายุ85ปีขอให้คุณพ่อ บ่ต้องคิดหยังมากมายนะครับเนาะรับให้สบายเด้อพ่อเด้อไปอยู่ทั้งสวรรค์อยู่เป็นเทวดาทั้งสวรรค์นะครับผม ขอให้พ่อไปสู่สุคติ ไปพ่อภพภูมิที่ดีนะครับไปเป็นเทวดาอยู่ทั้งสวรรค์นะครับเนาะ ก่อนหนุ่มสุรินทร์สิมาเกาหลีนี่ก็ พอหนุ่มสุรินทร์ก็เสียนะพี่น้องเสียด้วยอายุ63ปีเพิ่นนอนไหลเนาะครับเนาะบ้านเฮาก็เอิ้นไหลตายนะแต่คุณพ่อเพิ่นก็นอนเสียคือกันแต่เพิ่น เป็นโรคชราเนาะครับเนาะโดยความชราเพิ่น เฒ่าแล้วเนาะครับเนาะ85ปีแต่ว่าความสำเร็จที่หนุ่มสุรินทร์ว่าปีนี้สิตั้งใจรับปากเพิ่นไว้ว่าสิเก็บเงินเก็บทองปีนี้แล้วกลับไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้เพิ่นใหม่นะครับผมเพราะเรือนก็เก่าแก่ที่เพิ่นสร้างไว้ให้ 40-50 ปีแล้วพี่น้องเป็นบ้านโบราณเนาะก็อยากเฮ็ดใหม่นะพี่น้อง ก็เลย บ่สามารถสิเดินทางกลับไปได้ก็เคยคุยกับเพิ่นเพิ่นก็บอกว่า ลงมาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ลงมาค่อยมาทำบุญ หาพ่อก็ได้ เพราะเพิ่นก็บ่ไหวแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นเฒ่ามากเพิ่นรู้โตเพิ่นอยู่นะครับ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวมากๆทั้งญาติพี่น้องทุกคนนะครับอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครอบครัวของคุณพ่อ สุทธี สัตนันท์นะครับอายุ85ปีเป็นพ่อเฒ่าของหนุ่มสุรินทร์นะครับซอยเหลือหนุ่มสุรินทร์ทุกอย่างใจดีมากๆขยันมากๆนะครับก็บ่สามารถ สิลงไปได้พี่น้องก็เลยมาแจ้งข่าวเดี๋ยวสิ ถ่ายบรรยากาศในบ้านมาให้พี่น้องชมนำนะครับผมอาจจะเงียบเหงาจักหน่อยเนาะครับเพราะช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็หลายนะครับผม ครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมบอกผิดบอกถือขอโทษขออภัยด้วยครับผม รู้สึกใจหายมากๆนะครับอุตส่าห์ว่าสิกลับไป เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านให้เพิ่นใหม่นะครับ พอกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับผม
ครับ สวัสดีหนุ่ม บรรยากาศยามเช้าบ้านเฮา มื้อนี้อากาศหนาวว่ะ หนาวเมื่อคืนหนาว ถ่ายวิดีโอมาแล่นมาหา แม่นางกิน แม่นางกิน <laughs> โอ้ยังนอกเล่ากินขนมข้าวต้มเนาะตื่นเมื่อคืนเมื่อคืน บรรยากาศยามเช้าพระพนวิทยาบาทนี่ หน้าริ้วเราก็ได้ที่เนี่ยธรรมดา บรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวเข้าไปภายใน หน้านุ่มไอ้ ทักทายทักทายคนทางไกล ไอ้ คนทางบ่ไอ้ หนุ่มทั้งพุ่น เนี่ยทีมงานก็มีนะล้อมแหลม บรรยากาศเงียบเหงาธรรมดา นี่ทีมงาน
ขี่ได้ว่าคันใหญ่ๆ
ฮะ
ขี่ได้ว่าคันใหญ่ๆออกไปขี่ออกไปโรงงานเนี่ยข้าวโรงงานมา
ที่ใด เดี๋ยวเด้อ
บ่ทันเขาโรงงานนี่
ที่นี่บรรยากาศ ให้แม่นั่ง ทักทายเนี่ย แม่ ทักทายเนี่ย แม่เราก็ลงลืมเหมือนเราบ่อันนี้ดอกมารอ บรรยากาศ เงียบน้ำซองทีนะมันสถานะโลกโควิดมันก็บ่ปานใดเงียบ เอาเนี่ยดวงกำลังหาค่าเขา หาว่าเขาให้พอ หาว่าเขาพอ ขึ้นกับคนก็หลายดอกคนก็หลายอยู่ในยามเช้าก็ธรรมดาล่ะมันเป็น บรรยากาศ ทีนี้เลี้ยงงัวสองตัว นี่บรรยากาศแม่ครัว อันแม่ครัวหันหนามันก็หนาไม่เฟยเนี่ย
แจ้งพักได้เหมือนกัน
นี่แต่แม่ครัวโอ้ยหุ่นแม่ครัวก็เป็นตาแสบอยู่ดอก แต่ละคนแต่ละคนแต่ละหุ่น
มีแต่โอ่งแดงวะ
มีแต่โอ่ง
เลยคักขนาดเลย
เอาไหนอีกคนหนึ่งล่ะ
ไปพี่บอย
เออ
นี่แม่ผมอยู่คนเดียว ไปแล้วมั้งอาบน้ำแล้ว
บอกโอเค เดี๋ยวทีมงานแม่ครัวไอ้มวยป้าซ้ำ นั่นก็ยายนก เมียลุงนี่ล่ะ จำได้ปะ นั่นน้ำหวานลูกสาว อันหันหลังนี่เมียบอกตีอีละ เมียตี เอออันนนเมียไอ้นม ไอ้มวย <laughs> คนละนมมันนั่นนี่นั่นว่านุ่มต้องนี่สีไทยนุ่มนั่นเบิ่งกันนะ นุ่มต้องสีไทยนุ่มนั่นเบิ่ง พอดีลืมโทรศัพท์ไว้บ้านผุนเขาจะออกไปเอาเมื่อกี้นี่ พอลืมไปอาบน้ำเมื่อเช้าออกไปอาบน้ำไปลืมโทรศัพท์ไปตลาดกลับมา เนี่ยทีมงานก็เริ่มทยอยกันมา ก็ต้องเริ่มทยอยกันมา นานุ่มทักทายนานุ่มเนี่ยนาดิว ทักทายนานุ่มเนี่ย นุ่มเป็นไหมอยู่ ข้างนอก เออถ่ายวิดีโอ
โชคดีโชคดี โอนเงินมาจะ50,000แน่แต่บ่50,000โอนเงินมาจะ50,000ก่อนแน่ โอนเงินกันใช่
เออนี่ นี่ไหม เอา อยู่ตรงนี้แหละทีมงานมันกะธรรมดา เดี๋ยวเด้อแค่นี้ก่อน บรรยากาศ พี่
นะครับ
ทักทายนะนุ่ม
สวัสดีครับ
เอาก็บอกแต่ถ่ายวิดีโอไหม
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
บรรยากาศพี่น้องกำลังมา พี่น้องกำลังมา แม่กำลังก็ละแม่กันเราก็ย่างไปย่างมาอยู่นี่ละ
เจ้าก็ยาวเอา
พี่น้องกำลังมา
หน้ามันจะเป็นฟอง เราเป็นฟอง
ทักทายกันแม่ลูกวัดมือ บรรยากาศในกลุ่มหนึ่ง นี่มาอีกกลุ่มหนึ่งกันดังไฟเมื่อนี้อากาศกำลังเย็นๆจังหน่อย แต่ก็บ่เย็นแห้งเย็นพอเล็กน้อย มาพี่มาพี่มาพี่ โอ้โอ้โอ้มาพี่มาพี่ มาพี่เร็ว
บอกว่าเขากล้อง
มาเขากล้องมาเขากล้อง
ส่งหลักฐานเขากล้อง หน่วยสืบนี่
มาเขากล้อง
สืบสวนสอบสวนบ่
มาเขากล้องมาเขากล้องปากซี ที่โอคน
ตัวสองนิ้วเนี่ยสองนิ้ว
สองนิ้วปัญญาอ่อนแล้วเลย เอาเจ้ มาออกมาบัดให้แม่ครัวเพิ่นทำหน้าที่เพิ่น ไปกวนเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิเอากำเกลือใส่เฮาสิกินเข้มนะ
เกลือหนูก็ครึ่ง
สิเข้มเอา
เดี๋ยว20 ขวดเขาสิมาส่ง
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ